สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม ไม่หากินแบบบ้านๆสิพาพี่น้องไปเอาปลาขอนนะครับพี่น้อง ไปเอาหาโลเอาปลาขอนครับ <laughs> ฝนบ่มีอะไรก็น้ำเริ่มขอนเริ่มแห้งหมดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอาปลาขอน กันอีกครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิไปเอาหมกใดเนาะครับพี่น้องเพราะว่า มันแห้งมันแหลงหลายพี่น้องอ่ะช่วงนี้ขอไปหาเอาปลาขอนซะก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวยังสิไปใส่เบ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าผันถิ่มไว้กันก็สิแห้งถิ่มซื่อๆเดี๋ยวเราสิไปหา เราเอาปลาขอนน้ำกันครับพี่น้องว่าสิได้บ่ ไปครับผมไปลุยกันครับ
เร็วเร็วเร็ว เอาไปเอาไป เอาไปจำมือ มึงเดี๋ยวล่ะต้องไปยังปลาของอยู่มันคือว่า
ขึ้นมา ขึ้นแล้ว ขึ้นจากเขาแห้งๆอยู่
มันไถเขาเขาเบิกนานออกวันดินไม่ใช่กระปูว่าขึ้นเขากับเบิกนานแล้วมันโมห้องคุณ บ่เออเบิกนามันมันหนีแล้วนะ หนาเท่งมันหนีมาเบิ่ง หมอกันจะกดกัน กดที่ทางสลาลงมานี่ตัดเข้ามาออกเบิดนี่กูก็สิเสริมอีกจังหน่อย
เออให้มันเป็นเพียงๆกันดีๆนะพ่อเนาะ
เออเออเออ กูก็สิสิเสริมออกอยู่ดอกไป กูเสริมทุกคนบอกให้ไทยว่าซั่น
อ้าวมาถึงแล้วครับพี่น้องจุดหมายเฮา ปลาขอน
ปลาขอนมันจะเฮี้ยนนี่
นี่พี่น้องมึงปลาขอน ยุ่มยับยุ่มยับอยู่
นี่พ่อโตวันนี้
มีอยู่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาไปก่อน อันนี้ไม่ได้แพงเนาะ
อ๋อหนึ่ง เหยียบ ละไว้ที่มันมาก โอ้ย นี่ยังไงกินปลา พอเป็นนักสายใช่ไหม
ลอยน้ำมันสองสามคู่เลย
มันมันห่อนแล้วมันแข็งเร็ว
เป็นเป็นน้ำบกไปกูดูไฟกันหน่อย
กินน้ำเต็มเต็มแล้ว ปลาแห้งเลย <laughs> แซ่บบุหลง กินเป็นตัวดิ
โอ้ยแต่กับคิดมุ่น ไม่อาจจะ
ถามจังหน่อย
เออใช่ไปตอนล่างข้างข้างทั้งเคียง เสื้อกี่ กรมแผนที่อยู่นี่มัน มันมีกรมแผนที่ของหลวงอยู่นี่ คือว่า เขาเป็นแผนไงล่ะนี่หมายเลขชุดนั้นชุดนี้ โอ้ยมีป่าจัง ป่าไม่สิ โอ้ย
นี่ยังไงเนี่ยเห็นหมาผู้ใดเนาะ <laughs> ตาม
ได้ใบตะกอน ประตูก็พันว่าเชี่ยวเชี่ยวครับ นี่ได้ได้ใบ เราเราบอกได้ใบเป็นเดียว โอ้ไป
เตะ <laughs> เฮ้ยหลาน้อย นั่นนั่นนะ หนาน้อย หนาน้อยหนาน้อยหนาน้อยไม่ยังไงเนี่ยโอ้ย เออพี่น้องเอาปลาขอนน้ำกันมาเนี่ย <laughs> ฝนบ่มีหลายปลาขอนเล่นมาพอ
ปลาขอนพี่น้องเอ้ย มันมาตกไร
บิงหลง หุ่น หมุนมาปลาคอหน่อยพี่น้อง
โอ้มันรอของมา
โอ้ พูดอ่ะพูดอ่ะปลา ปลาเอเขาเอิ่นหยัง ปลาคอปลาขิง
มาเต้นในสาไปหนึ่ง
โอ้ปลาขิง เป็นแต่
เขาเพียงหน้ามันเขา
ปิ่งแซ่บแต่พี่น้อง
เพียงหน้าเป็นหา หน้าไม่หลายหน้าให้หน้า เพียงทอไหลบุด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 
ขิงหน่อยไหม เอ้าไม่ยังคะเนี่ย เห็นหมาผู้ใดวะ
บักหำมาตอนบักหำมานี่ ถ้าจกมือนี่สามารถ มาให้มันจกจักพันสองพันแล้วมองนี่บ่ได้
เดี๋ยวเอาน้ำมานำบ่ โอ้ยปลาเข็ง ตัวใหญ่เลยนี่คัน
มันมาแล้วละมันมาแต่สา
คันมันบ่จ่อย อ้วนพี่น้องมันจ่อยมันบ่มีแนวกิน โอ้ย อ่อยต่อยปลาเข็งไหม ตัวมันงาม
แต่บัวเสร็จมาตามแล้วก็นี่มาสาดิ แต่ว่าจังสา มาเบิ่งมือนี่นะ โอ้ย ที่ไปเฮาเข้าละ
โอ้ย เนาะปลา ตายแห้งเป็นปลาเข็ง ปลาอีดก็มีโอ้ยปลาอีด
ไปยังก็ว่ามีมีกินยังห่วงเขา
เอ้ยพี่น้องปลาเข็ง
ตะกี้เห็นจะขึ้นไปน้ำห้อง ก็ไม่ได้ขึ้นมาสาปลารถย่ำมันน้ำน้ำบงสิแหละ เวลาขุนในที่เครื่องคู่คุณหลง มันตกมามันน้ำไหลลงไประบาดมัน แห้งเทียนย่ำมันสิมันแห้ง หาสาบาด
โอ้ยปลาเข็งไหม หวานแม่ใหญ่ เข็งแม่ใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเลือกเอาคอยสะนำ ขวด
ต้นนี่ก็มีทิ้งไล่ๆเลยนั่นสิ มันออกมาสิไหม ที่ไหนตายโว้ ปลากระเดิดปลาไหลไปไหล
นี่แหละพ่อวิ่งไปห้อง
ปลาอันนี้ตัวนี้เอาไปสลิด โอ้ยนั่นน่ะ โอ้ย ใช่สิ ยังขอบในเหียนเบิ่งอยู่เลย
หลายแห้ง
เดี๋ยวมาสู้ย่ายคือสารไว้ มันงามจากอันนี้เราอยู่แบบมัน
เข็งไหม มันหลาย
หาสู้แล้วหาเหตุเอง
หลายจังเลย
คนตื่นโคกไปฮะปล่อยอยู่คน
มึงครับพี่น้อง
นี่บ่ติดอันนี้อยู่
โอ้ยไปแล้วคอ นอนอยู่นี่มัน
ลูกเมียบ้านกับบ่ได้ ปลาจะมันจะปูเขาจะหาที่นี่ เฮ้ยสิบอกกูอยู่ว่า เขาเป็นน้ำ
เอ้ยพี่น้องนี่ปลา
เขาเป็นน้ำว่าเนี่ยจะได้บอกเห็นทะลุว่าเขาไปอยู่ข้าน้ำอะไรมันขึ้นนะ เห็นมาบกนี่
นี่พี่น้องปลา
โผล่กันสักคน ตัวแห้งก่อน
นี่ครับผมเชงปลาเชง
ผู้เดียวนี่เดี๋ยวนี้ได้ไม่ใช่เสีย เงินต่อเกียร์นี่
อุ้ย ยังไงก็มี เอียง
เออตัวเดียว เป็นฝาขึ้น
มันป่า
คือจังนี้คือจังมันเป็นจังนี้ เรากูใช้วิจารณาที่ไปปล่อย
โอ้ โอ้ ไป อืม โอ้ยพี่น้องปลาว่ามันหน่อยบ่หน่อยเด้นี่
นี่คือปลาวะที่
บ่หน่อยนะพี่น้องเลย
อ๋อมันจะนี่ ถ้าเจ้าจะไม่เห็นอยู่ด้วยใช่ไหม นี่พวกเราบกล้านะ
ปลาดุกก็มีพี่น้องเอ้ย อ้าดปลาแม่พี่น้องเอ้ย
เขาจับได้อยู่ซ้ำ
โอ้พี่น้องปลาดุก ดุก โอ้
เอาสาได้บังเก็บได้บัง
ตรงนั้น เก็บซะก่อน เบิ้งครับ ปลา โอ้ปลาดุก
เอาปลาไปปล่อยไปปลาไปปล่อยไป
สุด
เศร้าแล้วเศร้าแล้วโอ้ ม้วนไปไปปล่อยม้วน
โอ้ ว่างมันบาดปากเด้อหลง
อยากย้ายแล้วลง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 ไปนี่
ปลาบาดปากเด้อครับ
ม้วนนี่บ่สู้เนาะไปดิเนาะซุ่มซุ่มแม่ลูก
ไปไปเรื่อยๆแล้วบ่ไป ไปเรื่อยๆเลย
ที่เหลือ เอาเลยพอ พอ บ่ให้ลูกร่วมกันไม่ขาดลูก นี่ขึ้นไปอีกคน ใช่
โอ้บ่คิดว่าสิหลายปานนี้
เอา มือนั้นว่าเขาลงมานี่มาเบรกเอาใหม่ไปขัดกก คือมีห้อยคนมามือครับโมเมนต์นะห้อยเปลือกหนึ่งวัน
หนึ่งมันไหลมันลง
เออว่าเป็นคนมา สอน
เบิ่งพี่น้องเอ้ย บวกหน่อยๆได้พี่น้องเบิ่งเอาโลด
ปลามาเป็นในน้ำขึ้นมาส้นครับ มือมันไปดอกหน้าผมมันอยู่ตรง
เอา พอใส่ของก็ได้ตัวประคอ
บอกว่าเก็บปลาปลากระเดือดนี่มัน ปลากระเดือดหน่อยเอาไว้ เดี๋ยวไปปล่อยใช้หน้ามันแตกยากอยู่นะ
โอ้ เป็นปากกา เดือดปลาเข็งมันหลายเติบ
กินบ่หมดดอก
โอ้ยกินมันเบิด ปลาคอมันนี่ปล่อยเบิดแต่กันมันหลาย เอาไว้แต่พวกกิน แบ่ง แอไปปน
แม่กับแม่ไปปนเนี่ย แบ่งหลายอะไร
แบ่งพวกปน
เออเออเนี่ยเพราะเพราะมันเป็นน้ำใจอันนี้กัน
เนี่ยพอใส่เส้นเลย
แต่ของโอ้ของก็ได้บุ
เอาของก็ได้
ทุกของก็มีเวน
ของก็มีปลาเข็งปลาคอ้
โอ ยคุณน่ะ
เป็นตัวใส่คุก
วานบ่เอาเนี่ยมาที่สุดวานบ่มี ว่าจะจะเอาคู่สาน้ำมา นี่กิโลอยู่ที่นี่
หลายป่าจนเออ เจ้าเส้นอ่อนเนาะคันหน้า เจ้ามี
บางทีนี่มันเป็นปลาเขาลิงเบิดที่เดิน เดินเป็นปลาเขาลิงเบิด แม่โคไม่จบเลย ไม่จบอยู่ส้นกับข้าง คุยกับเสียแดง เสียแดงว่า เด็กลูกน้องไปขวดให้นี่อย่าสิว่าเด้อ
หนึ่งเอาหลอดมากันไว้ยันบืนออกเนี่ยกันหูหูมันบืน
ว่าจะกี่ร่างอีเลยกี่มาเบิ่งอยู่เที่ยว
อืม
เที่ยวมาซองเบิ่งอยู่เที่ยว
โอ้มันมักมันมักไปขึ้นไปทั้งผุ่น
บ่แม่นก็จะว่าซั่น รอบกูตัวนี้บ่เป็นผู้อื่นตัวนี้นี่ก็ว่าบางนึงตัวนี้จะว่านะ บ่เป็นรอบคันรอบผู้อื่นก็สิว่าผู้อื่นนะ รอบผู้เฮ็ดตัวนี้ โอ้ยพี่น้องก็เฮ็ดจังได๋
เอาไปแล้วผมลง <laughs> โอ้ย มันจิตปักปากแล้วมึงปลาเข็งอ่ะ มันมีความมันขาบไป
อย่าขับไปบักละเอาไปเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เพิ่นคือแบบ
เบิงเบิงเบิงซุ่มเขาเป็นระเบียบนะหมุนเนาะเด็ก นั่ง
โอ้ยหมอน่ะมันเราเจ้า ฉันเป็นผู้สาวก็อ่อนแอหน่อยว่าว่าเป็นคน บ่โผงผางบ่เป็น
มันหยาดง่ายไม่เด็ก
หรือว่าเป็นคนสิไปกระโดดโดดเต้นมา อวดเจ้าของในคนนี้ก็แม่นมียิ่งก็ได้ไปเรื่อยๆมาเหมาะแม่ๆไป โอ้ยป่าไม่ว่านป่าหน่อยๆพี่ทั้งนี้ก็เครื่องนึงมันได้ปลาปลาพอจับแต่ว่ามีปลากระเจ๊งปลาสลิด
ทางนี้อะไรนี่เราสองทางนี่เท่เลยพอเด็กหวดมันสิตายซุ่มปลาสลิดมากิน เอาพี่น้องพ่อเลยเด้บาทที่นี่
ขอขอ
เดี๋ยวสิเอาของเมื่อปล่อย
เอาไป มีมันปล่อยบ่ที่มีครับ บ่รอบบ้าน
เอาไปปล่อยไปสระ อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวอีเทให้เบิ่งน้ำเดี๋ยวซุ่มอยู่ถังพวกปลาสลิด ปลากระเดือดหน่อยยังปล่อย นี่ครับผม ตรงนี้ก็เต็ม
เอาเรานี้จากอันนี้ที่เราว่าที่แหงมัน เป็นมุมมองเลยกลาง
เอาไว้นะก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยมีไปเสียมไหมเฮ้ย
เออไปเสียมเอาใส่ถังพอไปปล่อย
เฮ้ย
เออมันมันน้ำน้ำ
เสียมไหม มีไปเสียมไหมถึงไหม
นั่นเดี๋ยวฟัง พี่น้อง ป่าเฮา เออ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วหลายแห้ง เอาไปเทแล้วได้พี่น้องถังหนึ่งถังน้ำตาไทยมันเอาไปเทลงสระแล้ว เทปล่อย ซุ่มตัวหน่อยสิไปปล่อย อ่ะพี่น้อง ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบางส่วน อ่าพี่น้องปิ้งปลาได้ปะที่นี่ ปิ้งปลา ปลาดุกสองปลาเข็งสักสี่ตัว นี่แหละกับข้าวกับปลาเฮาพี่น้อง ได้หลายกับปิ้งหลายเด้ โรยด้วยเกลือครับ ครับผม เสียบบาดที่นี่ ปลาใหม่ๆ ปั๊บ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องนี่เบิ่งกับ ปิ้งปลาเฮา ปลาดุกไข่นะแม่ปลาเข็งกับสิไข่อยู่ผมว่า ปิ้งปลากินข้าวนำกันครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ย สุดอีหลีครับพี่น้อง สุดๆไปเลย เบิ่งครับผม จะแซ่บบ่พี่น้อง สุกแล้วพี่น้องปิ้งปลาเฮา สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว เออ ไข่มันครับ มาพี่น้องกินแบบนี้เลย อ่า ใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง ฝ่าวๆหิวข้าว <laughs> โอ้ย ไข่ปลาดุกครับ ตาไทยกินไปแล้ว ย่างไว้ก่อน มันก็ตำแตงครับ ปลาไม่ไหม ไข่มันเนาะ ไข่ปลาดุก กินหิมตรงเลย มึงไปเขียนใครบ่อื้อหือเนาะ ไข่ปลาเข็งไหม ฝนบ่มา ปลาขอนเบิดพี่น้อง บ่ทันได้ไข่ซ้ำ บ่เอามากินกับบ่ยัง ผม หากินเชิงอนุรักษ์กูแล้วครับพี่น้อง หามาคันได้ล้างสิครับเอาแบ่งพี่น้องแล้วก็ ปล่อยไปน้ำให้มันนี่ครับผมน้ำบ่อน้ำสาเฮาเนี่ย ให้มันได้ขยายพันธุ์ครับ อืม ปลาแพยากยากพี่น้องเพราะว่า ฤดูกาลเปลี่ยน ฤดูกาลเปลี่ยน ตำแตงครับแซ่บ แมงวันหลายครับ ปลาดุก เมืองตัวนี้สิไข่บ่ อืม พี่น้องเหลืองเหลืองห้อนห้อน อืม สุดยอด แซ่บหลาย อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม เราจะกินไปเรื่อยๆกับบรรยากาศนี่แหละครับผม หาปลากลับมา ปิ้งไม่ไหม้สู่พี่น้องกินเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับอย่างสี่เลย แซ่บ <coughs> ไป มัน <laughs> ครับผม ในบรรยากาศดี ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จะบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกับทารุ่นทาเบิ้งครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ